ครม.มีมติประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดมอบให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นคนจัดการนักข่าวก็เลยไปถามนายกอนุทินนะครับว่าแล้วตกลงเนี่ยต้องฟังใครระหว่างคุณธรรมนัสพรหมเผ่าที่เพิ่งตั้งเป็นผบ.ศูนย์บัญชาการเมื่อวานนี้กับผบ.ทหารสูงสุดคุณอนุทินตอบว่ารัฐมนตรีทุกคนสั่งการก็เหมือนนายกสั่งการก็ช่วยกันสั่งการไปไม่ใช่อำนาจอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งทุกคนที่อยู่หน้างานสามารถที่จะสั่งการได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป้าหมายคือความปลอดภัยของประชาชน หน้าที่ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือบูรณาการร่วมกับทุกหน่วย ยืนยันว่าอำนาจสองคนนี้ไม่ซ้ำซ้อนกันไม่มีใครมาแย่งอำนาจกันในเรื่องการสั่งการอยู่แล้วส่วนที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลตั้งศูนย์อำนวยการล่าช้าหรือไม่นั้นคุณอนุทินตอบว่ารัฐบาลไม่ได้ช้าคนทำงานไม่ได้ช้าตอนนี้ก็ระดมทุกอย่างเต็มที่ทั้งงบประมาณทรัพยากรและการสนับสนุนจากทุกองค์กรยืนยันว่าไม่ได้ล่าช้าในทางปฏิบัติก็ไม่ได้ล่าช้าและไม่ได้ติดขัดทำงานกันอย่างเต็มที่สุดท้ายพอนักข่าวถามว่าฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่ต้องฟังใครระหว่างคุณธรรมนัสกับผบ.ทหารสูงสุดเนี่ยนะครับ นายกไม่ได้ตอบคำถามนี้และเดินออกจากวงสัมภาษณ์ทัน